พื้นที่ถ้าเกิดเขามามาจอดขวางหน้าบ้าน แล้วก็ขายของมาได้
โอ้ยมันมันคุยกันได้
อ่า
แต่ว่าแต่ว่าแม่นว่านั่น
ให้ถามหน่อยสิ ถ้าคุณไม่อยากมีปัญหาคุณไปจอดฝั่งนู้นเลย
ดราม่าพ่อค้าแม่ค้าเมืองพลจังหวัดขอนแก่นทะเลาะกันเรื่องที่ขายของ เมื่ออีกฝ่ายจอดรถขายส้มโออยู่ริมถนนแต่กลับถูกไล่ให้ไปขายที่อื่น เพราะบังหน้าร้านขายเสื้อ บอกว่าถ้าหากจะขายต้องมาเช่าที่ขายบนฟุตบาท ล่าสุดมีคำชี้แจงออกมาจากทั้งสองฝ่ายสำหรับเรื่องราวจะเป็นยังไงนั้น ติดตามได้ในข่าวสดจุดเกิดเหตุวันนี้ค่ะ
ผมไม่เคยก่อครับ ผมมาขายของครับ ผมไม่มี
เอามา
ผมมายักมีปัญหากับไผครับ ผมมาขายของซื่อๆครับ
เอาฉันก็ไม่อยากมีปัญหากับพวกคุณแต่พวกคุณก็ต้องรู้
เอาจอดเอา เอาก็จอดถนน
เขาเช่าแล้ว
ก็แม่นอยู่ครับเขาเจ้านั่น
เขาเสียเรียบร้อยแล้ว
มันก็มี
เขา
เขามี
บางขาย
ลงเขาลงพื้นที่
สิทธิ์ แล้วมาจอด
เขาลงพื้นที่อัน
เขาลงไปที่ แต่ในเมื่อ
พื้นที่แม่
เอา พื้นที่ถ้าเกิดเขามามาจอดขวางหน้าบ้าน แล้วก็ขายของมาได้
โอ้ยมันมันคุยกันได้
อ่า
แต่ว่าแต่ว่าแม่นว่านั่น
ให้ถามหน่อยสิ ถ้าคุณไม่อยากมีปัญหาคุณไปจอดฝั่งนู้นเลยเพราะฉันไม่อยากจะยุ่งเกี่ยวกับใคร เป็นผู้หญิงฉันไม่ใช่ผู้ชายผู้ชายสามคนผู้หญิงคนเดียวอย่างเงี้ยฉันไม่มีสิทธิ์เลยเหรอที่ พื้นที่ตรงนี้ฉันไม่มีสิทธิ์ที่จะลง
แล้ว กรณีที่เกิดปัญหาตามที่มีการแชร์คลิปในโซเชียลมันเกิดขึ้นได้อย่างไรคะคุณนโมคะ
ก็ ผมก็มาขายปกติ เหมือนกับทุกวันที่เคยขายมาจอดรถจอดรถก็เห็นเขาลงของวันนี้เอ้า ผมก็ว่าเออทำไมมาลงของนี้ผมก็ไม่ได้พูดผมก็ขยับมาตรงนี้แหละเพราะกลัวจะบังร้านเขาแต่ที่จริงแล้ว ผมก็อยากขายตรงที่เก่าผมนั่นแหละแต่ทีนี้ ผมมาจอดนี้เขาก็ยังตามมาบอกว่าจอดไม่ได้เอาบอกทำไมจอดไม่ได้มันถนนหลวงอ่ะ
ตรงนี้ก็จอดไม่ได้
เออไม่ให้จอดเลย เอาไม่จอดแล้ว
เพิ่นมาซื้อของเด้อค่ะนะเด้อเกือบกบ
อภิสิทธิ์อะไรอ่ะ ใช่ไหม
เพิ่นมาซื้อเกือบ
คุณจอดได้คุณขายได้เนี่ยใน เนี่ยฟุตบาทผมผมจอดในถนนไม่ได้เหรอผมก็ต้องทำได้ขายได้
มันมีถนนพาณิชย์เจริญนี่แหละค่ะ
ค่ะ แปดสิบหก
จ้ะ
พาณิชย์เจริญนะคะ
ใช่ค่ะแหละไม่มีอะไรไม่มีประเด็นอะไรเลย ถ้าแยกไปฝั่งนั้นมันก็จบใช่ไหมก็ฝากความไปตรงที่ว่านั่นแหละ
ก็คือ
เขามาสายเขาเช่ามาแล้วนะ ถ้าอยากเช่าก็ขึ้นมาอยู่เหมือนเดิมกับเขานี่ เสียก็เสียด้วยกัน ก็พูดอย่างนี้ ต่างคนต่างช่วยกันเนาะไม่ต้องมาบอกว่าเออคนนั้นก็ไปขวางร้านตรงนั้น คนนี้มาขวางร้านตรงนี้ มันไม่ใช่ ก็คือรถก็คือรถลูกค้าเนาะ ก็เห็นใจกันเนาะ เศรษฐกิจอย่างนี้ใช่ไหมคะ อ่า
ทีนี้แล้วหลังจากที่มีโซเชียลแชร์คลิปไปเนี่ย มีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาพูดคุยกับตัวแทนหรือ
มีค่ะมีค่ะเทศกิจค่ะ
คู่กรณีหรือยังคะอ๋อเทศกิจมาคุยแล้ว
คุยแล้วค่ะ คุยแล้วเขาให้ไกล่เกลี่ยก่อน
แล้วนี้เป็นที่ เป็นที่ทำความเข้าใจกันหรือยังคะลงตัวหรือยังคะ
ก็เข้าใจ มันยังไม่ลงตัวเขาก็เดินเหมือนเดิมของเขาอ่ะ จะให้ทำยังไงอ่ะ